ที่ทำการเทศบาลเมืองสตูล เลขที่ เก้า ถนนสฤษดิ์ภูมินาถ ตำบลพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล รหัสไปรษณีย์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เทศบาลเมืองสตูล ได้รับการยกฐานะตามพระราชกฤษฎีกา ให้เป็นเขตชุมชนอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด เป็นเขตเทศบาล คือ บ้านพิมาน ตำบลพิมาน หรือตำบลมำบัง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เทศบาลเมืองสตูล มีพื้นที่ปกครองทั้งหมด หกจุดแปด ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ด้านทิศตะวันตกติดกับชายฝั่งทะเลอันดามัน อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ที่ตั้งและอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับเทศบาลตำบลคลองขุด ทิศใต้ติดกับเทศบาลตำบลคลองขุด ทิศตะวันออกติดกับเทศบาลตำบลคลองขุด ทิศตะวันตกติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลควนขัน โครงสร้างเทศบาลเมืองสตูล นายสมชาติ พรหมโกศรี ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองสตูล นายสมชาติ พรหมโกศรี ปลัดเทศบาลเมืองสตูล นายปริวัติ แสงทัศน์ รองปลัดเทศบาลเมืองสตูล นายพรชัย จันทิปะ รองปลัดเทศบาลเมืองสตูล โครงสร้างสำนักปลัดเทศบาล นายสัญชัย ชาตรีทัพ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นายพงษ์วิทย์ ทองอ่อน หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพดล นาปาเลน เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่สำนักปลัดครับ งานที่ผมรับผิดชอบก็คือ การลงเลขหนังสือรับ การออกเลขหนังสือส่ง หรือว่าจะเป็นการออกเลขหนังสือคำสั่งให้กับกองต่างๆนะครับ ในช่วงที่ฝึกแรกๆ งานที่ได้รับก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิ และงานที่ได้รับผิดชอบอยู่หลักๆ ก็คือการจัดเตรียมห้องประชุม กิจกรรมต่างๆ จัดทำแบบประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานเทศบาล จัดทำข้อมูลเงินเดือนในระบบศูนย์บริการข้อมูลบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติ ทำหน้าที่อยู่ศูนย์การประสานงานการเลือกตั้งท้องถิ่น มีหน้าที่เก็บรวบรวมเอกสารของผู้สมัคร นำประกาศเลือกตั้งไปติดตามหน่วยต่างๆ ทั้ง ยี่สิบสาม หน่วย สาม เขตเลือกตั้ง ประกอบด้วย บัญชีรายชื่อผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ที่ได้รับสมัครเลือกตั้งและไม่ได้รับสมัครเลือกตั้ง จัดทำประกาศโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการและอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการเทศบาลเมืองสตูล จัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งคณะกรรมการเลือกตั้ง เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัตรเลือกตั้งของบัตรนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล นับจำนวนเล่ม เรียงเลข ตรวจสอบตราประทับในบัตร เป็นเจ้าหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง อุปกรณ์ต่างๆ หีบเลือกตั้งแก่กรรมการประจำหน่วยต่างๆ ทั้ง ยี่สิบสาม หน่วย เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งเทศบาล และงานอื่น ๆ เช่น รับโทรศัพท์ภายในกอง เดินเอกสารภายในสำนักงานเทศบาล ตรวจรับพัสดุเลือกตั้ง เช็คพัสดุเลือกตั้ง จัดเรียงพัสดุเลือกตั้ง และงานช่วยเหลืออื่น ๆ ครับ ขอบคุณครับ